สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ วันนี้มิ้นจะมาแชร์ประสบการณ์การรักษาสิวด้วยตัวเองค่ะสำหรับสาเหตุของการเกิดสิวของมิ้นนะคะ เกิดจากการแพ้เครื่องสำอางค่ะ ซึ่งขึ้นมาเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบหรือว่าสิวอุดตัน แถมพอหายแล้วยังทิ้งรอยแผลเป็นและรอยแดงรอยดำไว้ด้วยค่ะ วันนี้มิ้นมีเทคนิคในการรักษาสิวเพียงเจ็ดขั้นตอนเท่านั้นค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการรักษาความสะอาดค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ อุปกรณ์ทุกชนิดที่สัมผัสบนผิวหน้าของเราต้องสะอาด เพื่อป้องกันการติดเชื้อและการอักเสบของสิวมากขึ้นค่ะ การทำความสะอาดใบหน้าก็สำคัญนะคะ มิ้นจะใช้ cleansing ค่ะ เช็ด จากนั้นเราก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าจาก Acne-aid ค่ะ เป็นสูตรอ่อนโยน โฟมตัวนี้ไม่ระคายเคืองต่อผิวค่ะ หลังจากที่เราล้างแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าผิวไม่แห้งตึงนะคะสำหรับวันไหนที่หน้าล้าๆนะคะ หรือว่าต้องออกไปข้างนอกเจอมลภาวะเยอะ มิ้นจะใช้มาร์คที่มีส่วนผสมของโคลนภูเขาไฟตัวนี้เลยค่ะ Baschi whitening mask ค่ะ ช่วยดีท็อกผิวและไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างออกกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ฝั่งนี้ใช้ค่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะที่ใช้ค่ะจะสว่างขึ้นมาอีกหนึ่งระดับค่ะ มันช่วยดีท็อกผิวได้สะอาดหมดจดมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง ทายาสิวต้องมีวินัยและรู้จักประเภทของสิวค่ะ ทีนี้มาดูประเภทของสิวกันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งค่ะ ลักษณะเป็นตุ่มนูนแดง บางทีอาจจะมีหัวใสๆด้วยนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเจลแต้มสิวของภูมิพฤกษาค่ะ ทาไว้ทั้งคืนเลยนะคะ ลักษณะคือจะเป็นเจลใสๆค่ะ ใสๆแบบนี้นะคะ เจลตัวนี้นะคะจะช่วยลดการอักเสบของสิวได้อย่างดีเลยค่ะ ถ้าเป็นสิวอักเสบประเภทหัวหนอง ให้ใช้ยาประเภท บี พี ค่ะ ละลายหัวสิวค่ะ ทา ยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ และสิวอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือสิวอุดตันค่ะ ต้องทา บี พี และต้องใช้ควบคู่กันกับ Differin ค่ะ การทายาต้องทาอย่างสม่ำเสมอนะคะ อาจจะมีลืมบ้างขี้เกียจบ้าง ทำแบบนั้นบอกเลยว่าไม่หายแน่นอนค่ะขั้นตอนที่สามค่ะ ถ้าเกิดเรารู้สึกแสบๆคันๆที่ผิวหน้าเหมือนสิวจะขึ้น เราจะต้องรีบมาร์กไว้เลยค่ะ เพื่อเป็นการหยุดการเกิดสิวใหม่ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ อาหารและการพักผ่อนนะคะ ก็ช่วยทำให้สิวหายได้ค่ะ ควรทานอาหารที่มีประโยชน์ งดของทอดของมันเพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ และการพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้ระบบฮอร์โมนต่างๆของเราทำงานได้อย่างเป็นปกติขั้นตอนที่ห้า หลุมสิวปัญหาใหญ่แก้ได้ที่ตัวเราค่ะ ถ้าหากเป็นสิวอักเสบสิวหัวหนอง ทุกคนคงอยากจะบีบกันใช่ไหมคะ การบีบสิวที่ผิดวิธีจะทำให้เกิดเป็นหลุมสิวได้ ดังนั้นควรงดบีบนะคะ และใช้ยาทาละลายหัวสิวแทน ขั้นตอนที่หก รอยดำและรอยแดงต้องจัดการตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ หากสิวใกล้หายนะคะ หรือเริ่มตกสะเก็ดแล้วนะคะ ให้เราทาครีมตัวนี้ค่ะ เป็นครีมว่านหางจระเข้นะคะ โดยทาซ้ำๆนะคะ สองถึงสาม ครั้งก่อนนอนค่ะ เนื้อครีมนะคะจะเป็นเนื้อเจลใสๆค่ะ แบบนี้นะคะ ครีมจะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวค่ะ และช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขั้นตอนที่ เจ็ด หลังสิวหายห้ามชะล่าใจ ห้ามลองครีมมั่วๆอีกนะคะ ถ้าอยากจะลองให้ลองทาครีมตรงหลังหูค่ะ สัก สาม วันค่ะ ถ้าไม่แพ้ค่อยมาทาที่หน้า และทำตามขั้นตอนที่ หนึ่ง สาม สี่ ต่อไปเรื่อยๆ ก็จบแล้วสำหรับการรักษาสิวของมิ้นค่ะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกๆคน วันนี้มิ้นขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ